จากการปลูกพริกแบบดั้งเดิม มีต้นทุนการผลิตสูง ใช้สารเคมีทุกขั้นตอนการผลิต ทั้งปุ๋ยเคมี สารเคมีป้องกันกำจัดแมลงและโรคพืช ขาดการจดบันทึกรายรับรายจ่าย แต่ราคาผลผลิตกลับตกต่ำ สวนทางกับต้นทุนที่ลงทุนไป สุขภาพร่างกายก็อ่อนแอ เนื่องจากการใช้สารเคมีเกินความจำเป็น และต่อเนื่องเป็นเวลานาน จึงได้กลับมาคิดทบทวน วิเคราะห์ถึงปัญหาที่เกิดขึ้น โดยมีการศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติม ทั้งเอกสารวิชาการ สื่อโซเชียล และเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในการช่วยแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยเริ่มจากการผลิตตามมาตรฐานพริกปลอดภัย จี เอ พี ของตนเองในพื้นที่ สอง ไร่ จนประสบผลสำเร็จ มีการขยายผล ขยายพื้นที่ สร้างเครือข่ายการปลูกพริกปลอดภัยในพื้นที่ใกล้เคียง รวมเป็นกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกพริก จี เอ พี บ้านดอนแดงใหญ่
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายแสงมณีเกิดสุข อยู่บ้านเลขที่ สิบแปด หมู่ สอง บ้านดอนแดงใหญ่ ตำบลหนองเหล่า อำเภอม่วง สามสิบ จังหวัดอุบลราชธานีครับ ครับ ปัจจุบันผมทำนาอยู่ ยี่สิบห้า ไร่ นอกจากการทำนาแล้วผมก็ปลูกพริกอีกจำนวน สิบ ไร่ครับ ครับในส่วนของพริกที่ปลูกจำนวน สิบ ไร่นะครับ แบ่งออกเป็น สอง แปลง โดยใช้พันธุ์พริกพันธุ์ซุปเปอร์ฮอตทั้งหมดนะครับ แปลงที่หนึ่งจำนวน หก ไร่ และแปลงที่สองจำนวน สี่ ไร่นะครับ สำหรับ การปลูกต้องเว้นระยะการปลูกอยู่ประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับ เพื่อความสะดวกในการบริหารจัดการในด้านแรงงาน เก็บเกี่ยว แรงงานกำจัดวัชพืช แรงงานใส่ปุ๋ยนะครับ
การคิดค้นสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ มีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในการบริหารจัดการน้ำ โดยมีการขุดสระน้ำผิวดิน และขุดเจาะบ่อบาดาลเพื่อการเกษตร มีการให้น้ำด้วยระบบสปริงเกอร์ ควบคุมพื้นที่กว่า สิบ ไร่
ครับในส่วนน้ำที่ใช้ผมใช้น้ำในบ่อในไร่นานะครับ โดยใช้มอเตอร์ขนาด สอง นิ้ว เพื่อกระจายน้ำใช้ท่อเมนขนาด สอง นิ้ว แล้วแยกออก เป็น หนึ่ง นิ้วนะครับ แล้วก็ใช้หัวสปริงเกอร์ขนาด หก หุนเพื่อกระจายน้ำเข้าสู่แปลงครับ
และยังมีการนำเครื่องจักรกลการเกษตรขนาดใหญ่ เช่น รถแทรกเตอร์ เครื่องพ่นสารเคมี มาบริหารจัดการพื้นที่ให้เหมาะสมต่อการผลิตในพื้นที่ขนาดใหญ่ มีการสร้างโรงเรือนสำหรับเพาะเมล็ดพันธุ์ในกระบะเพาะเพื่อป้องกันโรคและแมลงที่อาจทำลายในขณะที่เป็นต้นกล้า และยังมีการบูรณาการกับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี โดยเป็นแปลงต้นแบบในการทดสอบระบบการให้น้ำแบบอัจฉริยะ โดยการสั่งงานผ่านระบบดิจิทัล ความยั่งยืนในอาชีพ มีการแปรรูปพริกในช่วงที่ผลผลิตพริกล้นตลาดมีราคาตกต่ำ โดยนำพริกมาตากเป็นพริกแห้งเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม มีการบริหารจัดการแปลงที่ดี มีการวางแผนการผลิต ทำปฏิทินการรักษา ดูแลพืช แต่ละช่วงระยะเวลาการเจริญเติบโต มีการเชื่อมโยงเครือข่ายผู้ปลูกพริก เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ วิธีการปลูก การป้องกันกำจัดโรคและแมลง การดูแลรักษา และการตลาด มีทายาทเกษตรกรรุ่นใหม่ โดยนำลูกหลานเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรม เริ่มตั้งแต่การเตรียมแปลง การเพาะเมล็ด การปลูก การดูแลรักษา รวมถึงการตลาดในช่องทางออนไลน์ เช่น เฟซบุ๊ก และ ไลน์ ความเป็นผู้นำและการเสียสละ ปัจจุบันนายแสงมณีเกิดสุข ดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเหล่า ตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงปัจจุบัน เป็นผู้นำด้านการเกษตรในหมู่บ้าน สามารถประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน สามารถเป็นวิทยากรด้านการเกษตรให้แก่หน่วยงานต่างๆ
ผมเป็นแปลงสปกเครือข่ายด้านการปลูกพริกตำบลหนองเหล่า ซึ่งเป็นแปลงเรียนศูนย์เรียนรู้ด้านการปลูกพริก เริ่มตั้งแต่การเพาะกล้า การปลูก การดูแลรักษา การเก็บเกี่ยวผลผลิตรวมไปถึงการตลาดด้วยครับ
ในด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีการปรับปรุงบำรุงดิน โดยการลดการใช้ปุ๋ยเคมี ปรับเปลี่ยนมาใช้ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยพืชสด มีการไถกลบตอซัง ไม่เผาพื้นที่การเกษตร และปลูกปุ๋ยพืชสดเพื่อปรับปรุงบำรุงดิน มีการป้องกันกำจัดพืช โดยวิธีการผสมผสาน โดยใช้สารชีวพันธุ์ ใช้สารปรับปรุงบำรุงดิน ใช้สารเคมีให้ถูกต้องตามหลักวิชาการและเหมาะสม จากการปลูกพริกแบบดั้งเดิม มาเป็นการปลูกพริกแบบปลอดภัย ได้รับมาตรฐานสินค้าเกษตร มีการขยายพื้นที่ ขยายเครือข่ายการปลูกพริก มีการทำสัญญาซื้อขายพริกตลอดทั้งปี กับโรงงานแปรรูปพริกประเทศญี่ปุ่น เป็นผู้รวบรวมผลผลิตพริก ส่งจำหน่ายทั้งภายในและภายนอกประเทศ เป็นผู้สร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างชุมชน ตอบโจทย์ที่ว่าตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้อย่างแท้จริง
ครับในด้านการตลาดผลผลิตพริกของผมทั้งหมดจะมีทำการทำสัญญาซื้อขายล่วงหน้ากับบริษัทเมษาเทรดดิ้งจังหวัดสมุทรสาคร โดยทางบริษัทจะ นำผลผลิตพริกของผมทั้งหมดไปแปรรูปเพื่อส่งออกขายไปยังประเทศญี่ปุ่น ก่อนที่จะมีการรับซื้อผลผลิตพริกนั้นทางโรงงานจะต้องนำผลผลิตพริกไปสุ่มตรวจ คุณภาพที่บริษัท เซ็นทรัลแลบครับ
สำนักงานเกษตรอำเภอม่วงสามสิบ ได้เลือก คุณแสงมณี ส่งเข้าประกวดเกษตรกรดีเด่น สาขาพืชสวน เป็นตัวแทนของอำเภอม่วงสามสิบ นะครับ ที่เด่นก็คือปกติแล้วพืชสวนไม่ว่าจะเป็นพืชผักก็ดี เป็นไม้ดอกไม้ประดับก็ดี ถ้าปลูกก็ปลูกประมาณไม่เยอะ แต่ต้องอาศัยความปราณีตในการ ปลูกการปฏิบัติการดูแลรักษา คุณแสงมณีพิเศษก็คือปลูกพริกซึ่งเป็นพืชผัก จำนวนตั้งทั้งหมด สิบไร่ใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็ถือว่าไม่ธรรมดา ถ้าปลูกผักสิบไร่ ปกติปลูกผักเขาไร่สองไร่ก็ถือว่าเยอะนะฮะเนื่องจากว่า ต้องใช้ความปราณีต ในการปฏิบัติดูแลรักษา ทุกกระบวนการผลิต นะครับคุณแสงมณีที่พิเศษมากก็คือ เขาใช้หลักการตลาดนำการผลิต ตลาดนำ นวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ ต้นน้ำระบบการผลิต คุณแสงมณีผลิตพริกในระบบ มาตรฐาน จี เอ พี
ครับ
Good Agricultural Practice นะครับเป็นมาตรฐาน ที่กรมวิชาการเกษตรเป็นผู้มาให้คำแนะนำกระบวนการผลิต แต่การมีการตรวจสอบจนออกใบรับรองมาตรฐาน จี เอ พี นะครับเป็นต้นน้ำต้นทาง นะครับ ในเรื่องของปลายน้ำปลายทาง ก็คือเรื่องการตลาด ครับผลผลิต เฉลี่ยนะครับผลผลิตเฉลี่ยก็ อยู่ที่ ไร่ละ ประมาณ สามพัน กิโลกรัม
ครับผม
ราคาที่เราทำสัญญากับบริษัทเมษาเทรดดิ้ง ก็คือกิโลกรัมละ สามสิบห้าบาท
ครับใช่ครับ
ครับ ก็แปลว่า ไร่หนึ่งเนี่ยก็จะมีรายได้อยู่ที่ หนึ่งแสนกับ ห้าพัน บาท
ครับ
ถูกไหม
ครับผม
ถ้าสิบไร่ก็หนึ่งล้านกับ ห้าหมื่น บาท
ครับผม
ต้นทุน ประมาณเท่าไหร่
ต้นทุนสิบไร่ประมาณห้าแสนบาทครับ
โอเคครับก็ถือว่า เป็นพืชทางเลือก ที่สมสมควรส่งเสริมและเป็นเกษตรกรต้นแบบ
ครับ
ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้มาศึกษาแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้องค์ความรู้ต่อไปครับ
ครับ